สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในทันเทลงทุนทอง กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้นะครับ สั้นๆ และก็กระชับ แล้วก็จะมาแนะนำจุดที่จะเข้าซื้อ จุดที่จะขายทำกำไรทองคำประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 สิงหาคม 2566 ทองลงไม่หยุดเลยทีเดียว หลุดแนวรับสำคัญนะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้ว ทองคำแท่งนะครับ ปรับตัวใกล้หลุด 31,600 ลงมาแล้วนะครับ แนะนำนะครับว่ารอจังหวะในการทยอยเก็บตามแนวรับ จะเป็นเรื่องที่ปลอดภัยกว่ารายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ทองรับขวัญหลาน ทองแท่ง ausiris 96.5% การ์ดน่ารักสดใส มอบให้เป็นของขวัญ น้ำหนัก 0.3 กรัม ถึงครึ่งสลึง เริ่มต้น 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันที่ราคาทองคำในประเทศนะครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำช่วงบ่ายวันนี้นะครับ มีการประกาศออกมา 4 ครั้งเลยทีเดียวครับ ล่าสุดก็คือเมื่อตอนบ่าย 2:30 นทองคำแท่ง 90.5 นะครับ สมาคมเนี่ยขายออกจะอยู่ที่บาทละ 31,750 บาท รับซื้อคืนนะครับ 31,650 บาท ทองรูปพรรณครับขายออกจะอยู่ที่ 32,250 บาท รับซื้อคืนครับ 31,078 บาทนะครับประกาศออกมาเป็นครั้งที่ 4 นะครับ ราคาเนี่ยปรับบวกเพิ่มมา 50 บาทนะครับ จากการอ่อนค่าของเงินบาทนะครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของราคาจากทาง ausiris กันบ้างครับ ในส่วนของราคาจากทาง ausiris นะครับ 96.5 เนี่ย ausiris รับซื้อคืนนะครับ ก็จะอยู่ที่ 31,702 บาทนะครับ ขายออกนะครับจะอยู่ที่ 31,747 บาทครับ ในส่วนของข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับ ราคาทองคำยังคงปิดลบลงต่อเนื่องนะครับโดยที่ตลาดเนี่ยถูกกดดันครับจากการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแตะที่ระดับ 102.58 จุดครับรวมไปถึงนะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับอายุ 10 ปีเนี่ยก็ปรับตัวพุ่งขึ้นด้วยเช่นกัน หลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานของทางภาคเอกชนของสหรัฐนะครับมีการเพิ่มขึ้นสูงกว่าที่คาดไว้ครับในเดือนกรกฎาคมและอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือสถาบันจัดอันดับนะครับอย่าง Fitch Ratings เนี่ยมีการปรับลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลสหรัฐนะครับก็ทำให้ในส่วนของสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยแล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับได้รับประโยชน์จากกระแสปลอดภัยนะครับกดดันในส่วนของตลาดหุ้นทั่วโลกครับรวมไปถึงทองคำเนี่ยก็ปรับตัวร่วงลงด้วยเช่นกันตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้นะครับมีการประกาศตัวเลขสำคัญครับตอนเวลาทุ่มครึ่งเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับก็คือตัวเลขคนว่างงานนั่นเองโดยที่ตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดคาดการณ์ว่าคนว่างงานจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ 226,000 รายครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับที่มีการประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 221,000 รายหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขคนว่างงานเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่ามากกว่าครั้งก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ ถัดมานะครับตอนเวลา 3 ทุ่มเป็นดัชนี PMI ครับภาคการบริการของสถาบัน ISM ครับโดยตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับอยู่ที่ 53.1 ครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 53.9 นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาลดลงนะครับตามที่ตลาดคาดไว้ก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้เช่นกันครับเท่ากับว่าตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้นะครับบ่งชี้ไปในทิศทางเชิงบวกต่อราคาทองคำนะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วเป็นไปตามที่คาดไว้ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยจะเป็นไปตามที่คาดหรือไม่ครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้แค่เพียง 1,954 เหรียญเท่านั้นนะครับปรับตัวลงมาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,933 เหรียญขึ้นไหวในกรอบทั้งหมด 21 เหรียญครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้ ในส่วนของราคาจากทางออสเซนะครับฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 31,715 บาทครับฝั่งขายออกนะครับต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 31,600 บาท ด้านกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำครับกองทุน SPDR วันนี้นะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับยังไม่ได้มีการซื้อเข้ามาเพิ่มหรือว่าขายออกไปแต่อย่างใดนะครับล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ 909.18 ตันนะครับ แต่กองทุน SPDR นะครับเมื่อวานนี้นะครับมีการเทขายออกไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังคงมองว่าเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้อยู่นะครับ สำหรับในส่วนของค่าเงินบาทก็พลิกกลับมาอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับเงินบาทเนี่ยจะยังต้องเผชิญกับแรงกดดันนะครับจากฝั่งอ่อนค่าอยู่จากทั้งในส่วนของการแข่งค่าขึ้นของดอลลาร์นะครับแล้วก็สถานการณ์การเมืองในบ้านเรานะครับที่ยังคงมีความไม่แน่นอนสูงครับทำให้นักลงทุนต่างชาตินะครับอาจจะยังคงไม่รีบกลับเข้ามาซื้อสินทรัพย์ไทยเรานะครับจนกว่า ปัจจัยกดดันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ระดับ 34.50 นะครับถึง 34.75 บาทต่อดอลลาร์ครับกรอบแนวรับนะครับจะอยู่ที่ 34.50 ครับกรอบแนวต้านก็จะอยู่ที่ 34.75 นะครับล่าสุดในส่วนของเงินบาทนะครับก็อ่อนค่าทะลุ 34.50 นะครับและมาอยู่ที่ 34.62 นะครับ เงินบาทอ่อนค่านะครับก็ยังคงทำให้ราคาทองคำในบ้านเรานะครับแม้ว่าราคาทองคำสปอตเนี่ยจะมีการปรับตัวลงมานะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยที่หนุนอยู่ไม่ได้ให้มีการปรับตัวลงมามากนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในประเทศครับ ในส่วนของดอลลาร์นะครับก็ทยอยปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับหนุนความต้องการในส่วนของทรัพย์สินปลอดภัยครับการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์นะครับอาจจะต้องเผชิญแรงขายทำกำไรมาบ้างนะครับเนื่องจากผู้เล่นในตลาดเนี่ยต่างก็รอลุ้นผลการประชุมของทาง BOE ครับหรือธนาคารกลางของอังกฤษในวันนี้นะครับแล้วก็รายงานข้อมูลตลาดแรงงานนะครับของทางสหรัฐที่จะมีการประกาศในวันศุกร์นะครับทำให้ล่าสุดเนี่ยในส่วนของดอลลาร์นะครับก็แกว่งตัวใกล้ระดับ 102.6 จุดครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับอยู่ที่ 102.75 จุดครับ ดอลลาร์นะครับมีโอกาสแข็งค่าขึ้นได้ต่อนะครับตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำโลกอยู่ครับสำหรับในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคจากในกราฟ time frame ราย4ชั่วโมงราคาทองคำยังคงปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับยังคงโดนแรงเทขายเนี่ยปรับตัวลุ่งลงครับปรับตัวลงหลุดต่ำกว่าแนวรับ 1,940 เหรียญลงมาแล้วครับทีนี้นะครับต้องมาลุ้นนะครับไม่ให้กราฟราคาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1,925 เหรียญลงไปนะครับเพราะถ้าหลุดลงไปก็คือยาวเลยครับโดยที่มองว่านะครับไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับกราฟราคาเนี่ยน่าจะลงมาใกล้ๆแนวรับสำคัญนะครับก็คือบริเวณ 1,925 เหรียญบริเวณนี้นะครับ ภาพรวมนะครับยังคงทรงตัวอยู่ในระดับต่ำครับมีการทำจุดต่ำสุดใหม่ของราคานะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับทางเทคนิคก็คือยังไม่เปลี่ยนแปลงครับยังคงเป็นเทรนขาลงบ่งชี้นะครับให้ระมัดระวังการปรับตัวลงต่อเอาไว้ให้ดีๆครับยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวของราคาในตอนนี้นะครับแต่หลังจากที่ราคาเนี่ยหากลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับก็จะเกิดสัญญาณที่เรียกกันว่า divergence นะครับใน time frame H1 ครับก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นได้บ้างแต่สุดท้ายแล้วนะครับน่าจะปรับตัวลงต่อตามเทรนครับที่เป็นเทรนขาลงหากจะกลับขึ้นไปดูดีครั้งหนึ่งนะครับราคาเนี่ยจะต้องยืนอยู่เหนือลูกปิดอยู่เหนือแถวๆ 1,945 เหรียญ 1,950 เหรียญเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับในขั้นแรกซึ่งจะทะลุผ่านไปได้หรือไม่นั้นนะครับก็ต้องมารอดูคืนนี้อีกทีหนึ่งนะครับหากไม่สามารถยืนได้ก็มีโอกาสครับที่จะเจอแรงขายเนี่ยย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้นะครับก็มองว่าราคาเนี่ยอาจจะลงมาต่ำแถวๆ 1,910 เหรียญ 1,900 เหรียญเลยได้เลยนะครับ เมื่อเราดูในส่วนของสัญญาณ RSI ครับก็เคลื่อนตัวอยู่ต่ำกว่าระดับ 50% นะครับปรับตัวเข้าโซน oversold ครับเป็นโซนที่มีแรงขายมากเกินไปนะครับบ่งบอกถึงราคาทองคำเนี่ยพร้อมปรับตัวลงต่อนะครับแต่ก็ยังคงมองว่าน่าจะมีการดีดตัวขึ้นได้บ้างนะครับอาจจะขึ้นไปติดแถวๆ 1,945 เหรียญ 1,950 เหรียญนะครับแล้วก็ลงต่อนะครับจากแรงขายที่ยังคงมีค่อนข้างมากมุมมองของวันนี้นะครับก็คาดว่าราคาเนี่ยจะมีการ ค่อยๆปรับตัวขึ้นไปก่อนได้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับก็อาจจะไปติดแนวต้านแล้วก็ปรับตัวลงต่อครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ระมัดระวังการปรับตัวย่อลงนะครับภายหลังเนี่ยเอาไว้ให้ดีๆครับ สำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำให้เล่นสั้นนะครับเป็นรอบๆเก็งกำไรสั้นๆไปก่อนนะครับหากราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปที่โซนแนวต้านนะครับพี่ที่ท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้ก็หาจังหวะในการดักขายนะครับจะได้เปรียบกว่า พี่ๆท่านไหนนะครับที่รอซื้ออยู่นะครับแนะนำว่ายังคงพอรอดูไปก่อนได้นะครับ มือว่างๆไว้ครับเตรียมพร้อมแล้วก็รอคอยนะครับเย็นให้พอรอให้ได้นะครับยังคงไม่ต้องรีบนะครับแต่ถ้าอยากติดไม้ติดมือนะครับก็แนะนำแนวรับนี้นะครับ 1,925 เหรียญ 1,915 เหรียญนะครับ2แนวรับนี้นะครับหลุดต่ำกว่า 1,915 เหรียญลงไปก็ต้องตัดขายขาดทุนออกไปก่อนนะครับเพราะว่าราคาน่าจะลงไปหา 1,900 เหรียญได้ครับ โดยที่ราคาทองคำแท่ง 90.5 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 31,600 บาทถึง 31,450 บาทนะครับ2แนวรับนี้ในส่วนของราคาทองคำแท่งครับ เป้าหมายทำกำไรนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับเมื่อราคาดีดตัวขึ้นไปนะครับก็แนะนำว่าให้ปิดไปก่อนนะครับหรือจะแบ่งปิดบางส่วนออกไปก่อนนะครับกำไรเล็กน้อยหรือว่าเท่าทุนเนี่ยก็ตัดออกไปก่อนครับแล้วค่อยไปหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ใหม่จะเป็นเรื่องที่ปลอดภัยกว่านะครับเพราะว่าเป็นช่วงของขาลงอยู่ครับ โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับ แถวแนวต้านนะครับ 1,945 เหรียญ 1,955 เหรียญนะครับซึ่งมองว่า2แนวต้านนี้ราคายังคงไม่น่าที่จะผ่านไปได้ง่ายๆนะครับโดยที่ราคาทองคำแท่ง 90.5 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 31,750 บาทถึง 31,900 บาท 2 แนวต้านนี้นะครับ ในส่วนของทองคำแท่งระยะสั้นนะครับ สามารถซื้อขายในกรอบทำกำไรนะครับ 31,600 บาทถึง 31,750 บาทนะครับเก็งกำไรในกรอบนะครับ100ถึง150 บาทเนี่ยยังคงพอทำได้อยู่นะครับ ในส่วนของทองคำแท่งระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับยังคงแนะนำให้เราดูไปก่อนได้นะครับรอราคาเนี่ยหลุดลงมาแถวๆ 31,450 บาท 31,550 บาท แล้วก็ค่อยไปทยอยเก็บยังคงพอทำได้อยู่นะครับช่วงนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีขายไปแล้วนะครับแล้วก็มือว่างอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับในการที่จะทยอยเก็บของนะครับแต่ก็ยังคงต้องระวังเงินบาทอ่อนค่าไว้ด้วยนะครับเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยก็ยังคงหนุนให้ราคาทองคำแท่งเนี่ยไม่ได้มีการปรับตัวลงมามากนักนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ